โอ้ตรงนี้ไม่หนาม ตรงนี้ไม่หนามนะ เจ้าแม่กวนอิม นี่ ก็นี่ครับ คนก็มาตรงนั้น คนมาอีกสามคน สี่คน อึบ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 โอ้ยน่ากลัวน่ากลัว วังเวง น่ากลัวมากด้านในไม่ธรรมดา มีคนมาเข้ามาขอหวยด้วยนะ ตรงนี้ก็จะอ่ะตรงนี้เราเราไม่ลงไปให้นะครับเพราะว่าไม่ได้ใส่รองเท้ามา ด้านในก็ลึกอยู่นะ
เข้ามาไลฟ์อ่ะ อ๋อ อันนี้จะเป็นกุฏิหลังเก่าของอาจารย์ส้วนครับเป็นที่สอนวิชาอาคม
ใช่
แล้วก็ รับเขาเรียกรับลูกศิษย์ลูกหา
อ๋อ
ข้างล่างจะเลี้ยงจระเข้ไว้ดั้งเดิมไปก่อน
อ๋อเมื่อก่อนเลี้ยงจระเข้ด้วยครับ
อาจารย์ส้วนมรณภาพเขาก็เอา
อ๋อนี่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 
พระลูกศิษย์ เลี้ยงต่อ
อ๋อจะมีรูปปั้นจระเข้อยู่ของอ่า
ไม่ใช่รูปปั้นของจริง
เนี่ย
ของจริง
แต่ก่อนจะเป็นของจริงครับ
อ๋อแต่นี่รูปปั้นนะ
ใช่คันนี้ปั้นจำลองไว้
อืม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 
พอจะพออาจารย์ส้วนมรณภาพพระลูกศิษย์ก็ขอไปเลี้ยงต่อ
อ๋อครับครับครับ อืมนี่พี่เขาบอกว่าเมื่อก่อนกุฏิใต้กุฏิอาจารย์สั้วเขาจะเลี้ยงจระเข้
ใช่ครับ มี แล้วก็ใต้อยู่เมืองพัทลุง
อืม
ที่อาจารย์ก็นำกระโหลกมาหล่อหลอมปูนไว้เพราะว่าแต่ก่อนเนี่ยร่างทรงเอาไปหลายรอบแล้ว
แล้วก็พอท่านเสียชีวิต เอ่อมรณภาพไป อืม ท่านก็
เขาไม่อยู่ก็มาคืนหมดเลย
อืม
บอกว่ากลางคืนนอนไม่ได้เลยคืนเขาบอก
อืม อืม
เขาก็มาคืนให้อาจารย์ส้วน อาจารย์ส้วนก็เลย มีเลยหลอมเขาบอกปูนอยู่ตรงนี้เลย
น่ากลัวครับฟังเพลงอยู่
ก่อนจะตั้งอยู่ตรงนู้นปากทางนู้นตรงนี้จะเป็นที่รองรับ และตรงนี้จะเป็นศาลายาวเลย
ฝากกดไลค์กดแชร์
เรียงยาวเลยนะครับ
กด subscribe ด้วยนะครับ
ภาพ
อ่าผมเป็นตัวแทนของ
ขอเขายก
อ่า
แล้วก็ขน
ช่องน้อง
อันนี้ก็ทำใหม่
น้องแก้ว channel นะฮะ
แล้วก็ข้างๆก็ทำใหม่
น่ากลัว
เพราะแต่ก่อนมันถูก
เสียงพูดติดขัดคือวังเวงมันวังเวง
แล้วก็ยก
<laughs> โอเคนะครับ
มาพอคน
นี่กุฏิท่านนี่กุฏิเก่าอาจารย์สวด
มาก็ยกคืนได้ เขาก็เลยยก
ชื่อ
แล้วก่อนมันมีปัญหา
โอเคนะครับ
รางวัลที่หนึ่งเป็น